เป็นเรื่องจริงที่ป้าได้ประสบพบเจอมากับตัวเอง และจำได้ไม่เคยลืม เรื่องราวเกิดสมัยป้ายังเป็นสาวรุ่นๆ รับราชการอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐ ลักษณะของงานต้องอยู่หอพักประจำ จะกลับบ้านอาทิตย์ละครั้ง บ้านทรงไทยโบราณ แปลกตาแต่จำง่าย มีหลังเดียวในละแวกนั้น มีคลองอยู่หน้าบ้าน น้ำใส ดื่มได้ ในคลองจะมีดอกบัวแดงขึ้นเต็มสองฝั่งคลอง ป้าจะกลับบ้านทุกสัปดาห์นอนหลับอย่างมีความสุขทุกครั้ง แต่มีอยู่คืนหนึ่ง ได้พบกับเหตุการณ์ชวนหลอน รู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่น มีความรู้สึกว่า มีเด็กตัวเล็กๆนั่งอยู่บนหัวนอน ใช้มือเล่นผม ลูบหน้าของป้าวนไปมา ราวกับเคยรู้จักกันมาก่อน ถามว่าป้ากลัวหรือเปล่า มันมีความรู้สึกสองอย่างปนกัน คือมันหลอนๆ แล้วก็รำคาญ เพราะเด็กกวนป้าจนไม่ได้หลับได้นอน ป้าตัดสินใจลุกไปบอกกับพ่อ แม่จึงตัดความรำคาญเพราะเวลานั้นดึกมากแล้ว ให้พ่อนำเด็กผมจุกหรือกุมารทองของพ่อ ได้มาจากที่ไหนไม่รู้ได้ ออกไปจากบ้านเพื่อให้ป้าได้นอนหลับอย่างไม่มีสิ่งใดมารบกวน พอพ่อนำรูปปั้นคล้ายเด็กขนาดเท่านิ้วมือ บรรจุอยู่ในขวดแก้วที่มีน้ำมันสีเหลืองๆ อยู่ก้นขวดไปนอนกับพ่อในเรือ หลังจากนั้นป้าก็หลับสนิทรวดเดียวด้วยความอ่อนเพลีย จนรุ่งเช้า เรื่องนี้ยากที่คุณจะเชื่ออย่างสนิทใจว่า สิ่งที่เราไม่เห็นใช่ว่าไม่มี และสิ่งที่มีอยู่แต่เรากลับมองไม่เห็นก็มี โบราณจึงบอกว่าไม่เชื่อจงอย่ารบหลู่ เด็กนั้นก็คงแค่อยากมาทักทายพี่สาวแปลกหน้า นานๆจะกลับมาบ้านสักครั้ง ก็แค่นั้น สังเกตจากสัมผัสของเด็กนั้น นุ่มนวลไม่ได้บีบคอแลบลิ้น ปลิ้นตาแต่อย่างใด ป้าคิดว่ายังมีอะไรอะไรในโลกนี้อีกมากมาย ที่พยายามสื่อสารกับเรา แต่เรารับรู้ไม่ได้ และแล้ว เมื่อป้าย้ายจากบ้านหลังเก่ามาซื้อทาวน์โฮมอยู่ เหตุการณ์ก็วนกลับมา ในช่วงกลางวันแสกๆ ปกติไม่นอนกลางวัน วันนั้นป้าเพลีย จึงหลับไป ทุกอย่างเหมือนวันนั้น เด็กนั่งบนหัวนอน ใช้มือลูบผมของป้าเล่นอย่างมีความสุข ไม่เคยคิดหาคำตอบว่าเด็กนั่นเป็นใคร ทำไมต้องตามมาอีก ต่างคนต่างอยู่ คนละภพภูมิ นานๆจะมีจังหวะได้พบเจอกัน แม้ใครๆจะเรียกพวกเขาว่าผี เด็กผมจุกหรือกุมารทอง ก็ตาม แต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้เลยนะ